สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนมานายอีกแล้วครับวันนี้ผมมาพาเพื่อนๆนะครับชมอีกหนึ่งค่ายนี่คือเจ้าตัว Honda Accord หนึ่งจุดห้า EL นะครับเป็นตัวเทอร์โบปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรโดยประมาณนะครับราคาขายแจ้งไปเลย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะแล้วมาดูกันว่าคันนี้มันน่าซื้อไหมเพื่อนๆครับ ดูร่องรอยอันนี้คือมีจัดการในเรื่องส่วนของปรับสภาพสีให้นะมีนิดๆหน่อยๆนะเพื่อนนะ เนี่ย น็อตไม่มีขยับเลยก็คือฝาหน้าไม่เคยทำสีนะครับดูเพื่อนดู โครงสร้างมิดอาร์คต่างๆอยู่ครบเช่นเคยนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งมากนี่คือ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ที่โคตรมันเลยผมบอกเลยขับสนุกมากนะครับ และประกอบกับช่วงล่างคันนี้เพราะว่ามันเป็นรถไซส์ D segment หรือไซส์ L นะครับไซส์ใหญ่ก็จะผมบอกเลยว่าอรรถรสในการขับ handling ในการเข้าโค้งในการควบคุมตัวรถแม่นยำมากๆอ่ะ ทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ แคปหน้าจอมาแล้วกันนะครับใครอยากได้นะครับในส่วนของคันนี้สีขาวมุกโคตรสวยเลย อ่ะมาดูยางก่อนยางเป็นของ Dunlop นะเพื่อนนะ Dunlop Dunlop ขนาดยางจะเป็นตัว อ่าสองสองห้านะครับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับยางปี ปียี่สิบสี่เพื่อนยางมาถึงปีนะ ปียี่สิบสี่ สวยๆเลยเนี่ยเพื่อนดูเอา นี่คือเจ้าตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ นะครับในส่วนของ กุญแจนะครับก็คล้ายๆกับ โตโยต้านะก็คือในส่วนของตำแหน่งตัวนี้เราสามารถใช้นิ้วนะครับกดนะครับมันก็จะเป็นการเปิดและปิดรถได้ในขณะที่กุญแจอยู่กับเรานะไม่ต้องไปโชว์กุญแจนะครับ อ่ะมาดูภายในจะเป็น เบาะหนังสีน้ำตาลโคตรพรีเมียมเลยเพื่อนดูแผง Memory Seat ตั้งตำแหน่งผู้ขับได้สองตำแหน่งนะครับ ตัวสวิตช์เปิดฝาท้ายนะครับนี่ Push Start นะครับนี่ดูเอานะครับ ปุ่มควบคุมต่างๆนะครับอ่ะ มาดูภายในก่อนแล้วกันคันนี้ โอ้ พอเข้าไปนั่งกันเพื่อนเอ๋ย เบาะนี่มันกระชับตัวมากอ่ะมาดูเลขไมล์ครับนี่หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อย สี่สิบเจ็ดกิโลเมตรที่ใช้ไปครับ หน้าจอเป็นแนวทรงตั้งนะครับอันนี้หน้าจอผมไม่แน่ใจว่าขนาดนะแต่ว่าดูด้วยสายตาน่าจะสิบนิ้วได้นะใหญ่มากนะครับก็เป็นทัชสกรีนนะครับอยู่ที่ว่าเรา นะครับจะใช้เรื่องโหมดไหนก็แล้วแต่เรานะเพื่อนนะนี่ ในส่วนของ เกียร์นะครับ Honda จะเป็นแบบนี้เนาะ Honda เขาจะเป็นคันเกียร์ขนาดกระชับมือเนี่ยเพื่อน นั่งแบบขับเลื่อนได้เลย ผมว่ามันเป็น คันเกียร์ที่ดูสปอร์ตมากนะและที่สำคัญตรงนี้เห็นไหม Honda เขาจะไม่ใส่คำว่า manual mode เข้าไปเขาจะใส่เป็นอันนี้ฮะนี่เพื่อนๆเห็นไหม Paddle Shift ครับ Paddle Shift เนี่ยเล่นตรงคอพวงมาลัยเลยซิ่งๆเลยกดปุ๊บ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 เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่แนะนำหนึ่งคันนี้แหละนะครับกุญแจได้มาสองดอกสองชุดเต็มนะครับ ครบเลย ส่วนคอนโซลกลางนะครับ ก็จะ เป็นรถรุ่นใหม่แล้วนะก็จะเป็นอันนี้คือเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับโหมดการขับมี eco มีสปอร์ตนะ คอนโซลกลางดูเพื่อนๆที่เก็บของได้เยอะมาก อันนี้ผม ชอบส่วนตัวนะ ภายในสีน้ำตาลเนี่ยมันเป็น luxury ดิ ดูแล้วแบบภูมิฐานมากนะเพื่อนเนาะ เนี่ย โอ้อีกหนึ่งคันเลยอ่ะพวงมาลัย จริง ๆ มันจะเหมาคำว่าพวงมาลัยสามก้านก็ได้นะพวงทรงสปอร์ตแต่มันเอาไว้สำหรับสอดนิ้วหัวไม่มืออย่างเงี้ยเวลาเราขับไกลๆจะไม่เมื่อยนะควบคุมรถได้ง่าย ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโหมดของ cruise control หรือควบคุมความเร็วนะครับ แล้วก็โหมดนี้อย่าไปปิดมันนะ ในส่วนของ Lane Departure Warning ไม่ว่าจะเป็นตัว Blind Spot ตัว บังคับรถให้อยู่ในเลนนะครับ โดยเฉพาะ เวลาวิ่งความเร็วสูงๆเนี่ยช่วยเราได้เยอะเลยเพื่อนส่วนฟ้าข้างซ้ายมือก็จะเป็นเรื่องของควบคุมเครื่องเสียง นะครับ แล้วก็ในส่วนของบลูทูธนะเพื่อนนะอ่ะไปดู รอบคันกันนะครับ นี่เพื่อนดู อือหือ เพื่อนดูเอานะครับ นี่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ ขนาดกว้างขวางมาก Honda เขาจะให้มาแบบนี้นะครับนี่ มีพักแขนแล้วก็มีที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับ ผ้าหลังคาสวยๆใสๆ แอร์หลังพร้อมที่ชาร์จแบตเตอรี่ ว้าวมากกันเพื่อน นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำเลยนะครับเนี่ยน็อตน็อตไม่เคยแกะไม่เคยโดนน็อตไม่เคยโดน ประแจขันเลยนะครับเนี่ยดูเอานะครับ ราคาออกปุ๊บผมก็เนี่ยฮะรีบจับมือถือมา แล้วก็ แจ้งเพื่อนๆนะครับ เพื่อ เอฟ ซี หรือว่า เพื่อนๆกำลังหาอยู่ก็สามารถแชร์วิดีโอส่งไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลใน ข้อมูลในการตัดสินใจในการซื้อยางอะไหล่จะเป็น ล้อเป็นล้อเหล็กนะ เป็นล้อเหล็กนะครับ นี่เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบครับ ดูที่เก็บสัมภาระด้านหลัง กว้างมากนะครับ ไม่รู้กี่ลิตรนะ นี่ Accord หนึ่งจุดห้า Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ว้าว น่าใช้นะครับ นี่ ใครเป็นสาวก Honda อยู่แล้วรู้แล้วว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ขับดีมากนะครับ ก็ อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับ เลือกใช้เอาผมก็มีหน้าที่นำเสนอในส่วนของ ตัวเลือกนะครับ ในที่จะ เอารุ่นไหนนะครับ ราคา มันก็เป็นราคาที่อยู่ในส่วนของ ตลาดเมืองไทยนี่แหละครับ ไม่ได้สูงได้ต่ำเกินไปนะครับอ่ะมาดู เอกสารปียี่สิบเอ็ดครับนี่ หนึ่งจุดห้านะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนๆที่ผม หยิบขึ้นมาแล้วก็แนะนำเพื่อนๆว่าคันนี้อย่าพลาดอีกหนึ่งคันที่ ผมบอกเลยไว้น่าซื้อไปใช้ต่อยาวๆได้เลย หล่อๆแบบนี้แหละครับ ใครอยากได้โทรมาในส่วนของรายละเอียดนะครับ ก็เบอร์โทรทั้ง ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นต้นด้วยเบอร์ ศูนย์แปดสาม นะครับ ทักมาได้เลยเป็นทั้งเบอร์โทร เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ ใครสนใจก็ทักมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีครับ